ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วน พื้นที่สีแดง 4 จังหวัด รับมือฝนตกหนักมากคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงเตือนภัยพิบัติในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม โดยล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันศุกร์จนถึง 18 นาฬิกาของวันเสาร์ ประจำวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2565 บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง เน้น บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก ระวังฝนตกหนักมาก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ